เออมันช่วยไกล
ขยับมานี่ไหมมันจะได้สว่าง
เออเออนั่งอยู่เสื้อเต็มตัว ที่มันรู้จักเปิดดูคอมเมนต์ หน้าเพจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกค้า
สวัสดีค่ะมาเปิดสินค้ารายการใหม่ของตู้ป้ายทานตะวันกันบ้างนะคะ รายการใหม่ของป้ายทานตะวันสเวตเตอร์วูดนะคะ Men Sweater Hood นะ ช่วงนี้เสื้อวูดหมดกันเกือบทุกรายการเลย ขายดีมากอันนี้เรานำ ป้ายนี้เรานำเข้ามาใหม่นะคะรายการนี้เข้ามาใหม่ของป้ายทานตะวันเลย
ไม่ใช่ สวัสดีลูกค้า 10,000 คน
ใครรับรีวิวลูกนี้นะคะรีวิวลูกนี้เราส่งฟรีให้ค่ะ
พูดอะไรมาวะ
สักครู่นะคะสักครู่นะเสียงชัดไหมพี่
ได้ยินไหม สวัสดีครับลูกค้า รายการช่วงบ่ายรายการนี้เป็นสเวตเตอร์ฮูด ป้ายทานตะวันสินค้ารายการใหม่เลย
ใช่เป็น โอเคเสียงชัดอยู่
รายการนี้จะเป็นสเวตเตอร์ฮูดนะลูกค้าป้ายทานตะวันเดอร์ ลูกรีวิวเช่นเคยเราส่งให้ฟรี
ใช่ค่ะรีวิวส่งฟรีค่ะ ใครที่ถามหาสเวตเตอร์วูดอยู่นะงานประมาณ45กิโลใช่ไหมคะ
45 กิโล
กระสอบเล็กนะคะประมาณ45กิโลนะกระสอบเล็กๆขายง่ายได้กำไรนะคะ ใครอยากได้แบบราคาไม่สูงเกินจำนวนไม่เยอะเกินวันนี้เรามาเปิด รายการใหม่ให้ดูแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคตัดกันเลยค่ะ
ตัดได้เลยนะ ราคาไม่สูงมาก 4,000 มีทอนใช่ไหม
ใช่ 4,000 มีทอน
ใช่รายการนี้ 4,000 มีทอนเดอร์ลูกค้า ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลย 4,000 มีทอนค่ะ 4,000 มีทอนใครที่ต้องการแบบ ต้นทุนไม่สูงเกินนะคะไปขายง่ายได้กำไรได้ราคานะ มาดูป้ายนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Men Sweater Hood ค่ะ ป้ายทานตะวันนะคะเป็นงานรายการใหม่ของตู้ป้ายนี้เลยนะคะ
ถือไว้ก่อนนะ นี่เด้อลูกค้าป้ายทานตะวัน
ป้ายทานตะวัน
สเวตเตอร์ฮูดเม่นนะเม่น
Men ใช่ men wool sweater shirt หรือ men shirt sweater wool ก็แล้วแต่เรียกเหมือนกันคือเสื้อวูดนะคะ
นี่เด้อลูกค้า
แล้วแต่จะเรียกนะ
หน้ากระสอบแจ้งมา45 กิโลเด้อ
ใช่ค่ะ45 กิโลนะคะหน้ากระสอบแจ้งมา
ไหนที่ตัดอยู่ไหนบ้าง เอามาทับไอ้นี้ไว้หน่อย โอ้แชมเปี้ยนเก็บไว้ก่อน
แต่ดูสีแบบส้ดๆมากเลยอะ
โอ ผ้าหนาๆนะของผู้ชายนะ เฮ้ยสดมาก
นี่
ดูใส่แอบไว้
สีแดงมาเลยโอ้โห
สมองอยู่
แยกไว้แยกไว้แบนแยกแบนไว้
อันนี้ในกีฬาป่ะ
ไหน
ไอ้นั่นอะไรอะ
ยังไง
มัน
สวย
สวยนะ
งานใหม่ๆเลย
งานใหม่ๆเลยนะคะเดี๋ยว นี่เป็น กระสอบแรกที่เปิดครั้งแรกที่นำเข้ามานะปกติเสื้อป้ายทานวัตตะวันเนี่ยเราไม่ค่อยนำเข้า
ว้าวเป็นไง
สกรีนแน่นนะ
ส่วนใหญ่เป็นพวกงานหญิง เสียหายหรือเปล่าสักครู่นะ
แป๊บนึงรอก่อน
ปกติเสื้อป้ายทานวัตตะวันเนี่ยเราไม่ค่อยนำเข้าส่วนใหญ่
ได้ยินหรือเปล่าลูกค้า
เสียหายหรือเปล่าสักครู่นะ
นี่เป็นไงโอ้โห
เสียงอยู่ค่ะเสียงอยู่ได้ยินชัดไหมพี่
แยกไว้แยกไว้แยกไว้
ได้ยินชัดไหมแต่หนูเช็คเสียงมาแล้ว
นะฮะ
ราคาเท่าไหร่
4,000มีทอนเดอร์ลูกค้า
ใช่อ่ะเดี๋ยวไอพิมพ์ราคาให้ค่ะเดี๋ยวหนูพิมพ์ราคาให้นะคะ ได้ยินกันชัดใช่ไหมคะได้ยินชัดนะ
มีสกรีนด้านข้างด้วยตรงไหมก็ พี่กรมเข้ากลางอีกก็เลย
นี่ยกให้ลูกค้าเห็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้เท่านี้ใช่ไหมที่เก็บบอกไว้
ฮะ
เท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวลืม
3990มันก็3990
อ่ะ รีวิวส่งฟรีนะคะรีวิวส่งฟรีนะ
ก็สอบนี้ส่งให้ฟรี
ใช่ส่งฟรีรายการนี้มีเหลือทั้งหมด3กระสอบนะลูกค้า
ใช่
นี่แชมเปี้ยน
3,000 นะคะ 3,990 บาทค่ะ
ฟิล์ม
กระสอบใหม่ก็
เอาหมวกขึ้นเลยนะ
มาส่งจาก
ได้
นี่
อ๋อโอเค
สำอางนะถ้าใครอยากได้
แชมเปี้ยนนะลูกค้าตัวนี้
เห็นชัดไหมคะแชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน
นี่
สวยมาก
อันนี้กิวเด้น
นี่
เกียวเด้นค่ะ
ลายสวยว่ะนี่ลูกค้ามีหมวก
กินแน่นๆเลย
ได้ยินชัดเนาะ
นี่เราถือแบบเนี้ยคนหนึ่งถือไอ้วุฒแขนพอดีเลยเนี่ย
โอเคเสียงชัดเกียวเด้นค่ะ
พอดีเลย
คืองานสวยสีสวยมากเลยอ่ะโอ้ยฟิล์ม
โว้ฟิล์มสวยว่ะตัวนี้โอ้โหสกรีน งานปักด้วยเป็นไงลูกค้า
นี่อันนี้งานอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยโอ้ยเอาโน้นนี้ก่อนแล้วกันเอาเดี๋ยวพี่โก้
แบนไว้แบนไว้
ดูสกรีนแล้วก่อนได้ชูแบบนั้นแหละ
โอ
นี่
โอ้โห
้ย
นี่ด้านข้างมีสกรีนด้วยนะ
แอบแขน
นี่หมวกมีด้วยหมวกมีด้วย
สวยสุด
มา โอ้ยสีสดสวยสะท้อนมากเลยอะ
เดี๋ยวดูงานก่อน นี่ป้ายนี้เหมือนกับงาน US บางคนเนี่ยนะ
ดูให้ดีสี
มันจางแล้ว
อ้าวไนกี
45 กิโล้ไน่กี้ค่ะ
นี
ว้าอุ้ยสะอาดมาก
มีลูกค้ารับยังลูกค้าไนกี้เด้อ
นี่ใครรับรีวิวลูกนี้นะเราส่งฟรีให้นะพี่นะ
รีบเลยนะครับ
ไนกี้ค่ะ
หมดฝนแล้วก็หนาวเลยนะหมดฝนแล้วก็หนาวอ่ะ
ใช่ คือลูกค้าหลายๆท่านถามหาสเวตเตอร์วูดแล้วมันหมดมากหมดบ่อยหมดเร็วมากพี่ตอนนี้กำลัง
นี่ ตอนนี้จะเป็นงานปักนะเนี่ย
นำเข้ามาแล้วนะคะทางร้านเอาเข้ามาแล้วนะใครไม่อยากพลาดนะพี่นะ
นี่
รีบจับรีบจองเลยนะคะ
โอ
รีบเป็นเจ้าของเรื่องได้งานสกินแน่นๆเลยไอ้โ
้ ตัวนี้โหดมาก
โอ้โห
ย
ตัวนี้
โหดมากตัวนี้
อุ้ย
ยังโหดเลย
คือเต็มจอเลยโอ้โห
ใครรับพิมพ์รับเลยเด้อลูกค้า
ใช่
ของผู้ชายนะของผู้ชายนะไม่ใช่
โอ้ย คืองานออกสวยงามสะอาดนะเนี่ย
สวยมาก
ของผู้ชายนะ ของผู้ชายนะครับลูกค้า
หน้ากระสอบเขียนออกมาเป็นเมนนะคะแต่ว่าบางตัวหนูว่าผู้หญิงใส่ได้นะใส่แบบ
ใส่ได้ผู้หญิงใส่ก็แบบตัวใหญ่ๆเป็นเสื้อคลุมอะครับ
หลวมๆแบบแนว oversize อ่ะใช่
มันใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายแหละ เสื้อพวกนี้ นี่แบบนี้ผู้หญิงก็ใส่ได้ สกรีนสวยนะครับ
ใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเด้อลูกค้า
กิวเดน ครับ กิวเดนกิวเดนแล้ว
นี่จะเดินลูกค้า
ข้างหลังก็มีลูกเล่นนิดหน่อยนะ
นี่ สกินอยู่แน่นนะสกินแน่นนะ
รายการนี้มี3กระสอบนะลูกค้า3กระสอบ
ตอนนี้มีว่างแค่3กระสอบนะคะ
คนละฝั่งนี้แหละจะได้
ใครต้องการรับรีวิวลูกนี้ก็รีบพิมพ์รับมาได้เลยนะคะ
หมดฝนแล้วก็เริ่มหนาวแล้วลูกค้าถ้าหนาวเนี่ยขายดีเลย
เบอร์แบบเปิดเจอของนี้ตั้งแต่กระสอบเลยอ่ะ
สวยนะลูกค้าผ้าสะอาดสะอาดเลยนะ
ใช่ นี่งานผ้าสะอาด
คล้ายๆออกแนวมัดย้อมนะ
อาจจะมีเปื้อนบ้างนิดหน่อยพี่ทำความสะอาดได้นะนี่แจ้งไว้ก่อนเพราะว่างานผ้ามือสองอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะเป็นธรรมดา
สกินแน่นๆ
นี่สวยมาก
แต่ คือดูพี่เห็นไหมว่างานสะอาดแล้วสกรีนแน่นมากค่ะ
ออกแนว คล้ายๆผ้ามัดย้อมเดิมๆมาเลย
นี่ฟิล์ม นี่แหละ
โอ้โห
สกรีนแบบแน่นๆเนี่ยตัวนี้เป็นงานปักนะลูกค้า
อันนี้งานปัก
งานปักนะพี่
งานปัก
แบรนด์ไหม โอ้สวยมากตัวนี้
งานปักเลย
สวยๆ
โอ้ยงานสกรีนแบบดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีข้างหลังด้วยมีข้างหลังด้วยข้างหลังนี่เท่
อุ
นี่ลาย
้ย ลายงู
งู เรียบเรียบ Uniqlo มั้ง
ไปฟุต ส่วนจำนวนจากกี่ตัวนั้นเดี๋ยวจะทยอยนับให้นะพี่นะเพราะว่า
เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานับนะเรา
หน้ากระสอบแจ้งมาเป็นกิโลนะคะจำนวนอาจจะไม่แน่นอนนะคะในแต่ละกระสอบนะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนเลย
เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยได้ทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบเลยนะคะ เริ่มเข้าหน้าหนาวลูกค้าก็จะถามหาสเวตเตอร์กันเยอะเลย
ใช่
The Not Fake
แล้วคือสเวตเตอร์วุ้นนี้คือแบบ
The Not Fake
นี่
โอ้โห The North Face ค่ะ
The Not Fake
ขายดีมากงานสเวตเตอร์ขายดีมากเลยตอนนี้ของแทบจะไม่มีขาย
ไหนดูป้ายลูกค้า
The North Face ค่ะ
ตัวนี้ดูเรียบๆแต่ว่าแชมเปี้ยนนะคร
รายการไหันแบบตัวไหนที่เป็นงานป้ายงาน
บ
นี่ตัวนี้แชมเปี้ยน
แบรนด์นะพี่คัดแยกขายราคาได้เลยนี่ตัวนี้แชมเปี้ยนนะคะ
กิลเด้น
กิลเด้นค่ะ
นี่กิวเด้น ลายสวยเด้เนี่ย
โอ้ โรย
มีสกรีนหน้าหลังนะครับ ข้างหลังก็มี
เรื่องสกินไม่แตกนะ
อะไรนะ
CK
CK ลูกค้าโอ้โหงานปักด้วยใช่ป่ะ
CK ค่ะ
งานนูนแบบปักนูนอ่ะ
ไม่เป็นงาน ปักนูน
CK เด้อลูกค้าทีนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่
เขาเรียกว่าอะไรสกินนูน
สกินนูนนะลูกค้า CK
ที่ไหนเริ่มหนาวแล้วก็สั่งไปได้เลยนะครับ
นี่ USA
นี่
รับรองขายดีแน่
ดูป้ายด้านในเลยพี่ทำ
อะไรครับตรง
กิลเด้น
กิลเดนอีกแล้ว
นี่กิวเด้นนี่ลูกค้า
เยอะเว้ย
โอ้งานสวยมาก
โอ้ยตัวนี้งานปักตัวนี้งานปัก
โอ้โห
ตัวนี้ปักสวย
อุ้ยสวยจริงอ่ะ พี่อย่าช้านะคะอย่าช้านะนี่
สวยมาก
เป็นตัวอักษรอะ
สวยครับ สวย สวย
อย่าช้านะพี่นะตอนนี้มีแค่3 กระสอบเท่านั้นนะคะรวมกระสอบรีวิวลูกนี้นะเพราะว่า
คนละฝั่งกันนะ
ของเริ่มหายากแล้วพอเข้าหน้าหนาวของเริ่มหายากเข้า ยากมากเลยนี่ งานสวยสะอาดมากเลย
สกรีนก็
สกินแน่นไม่สกินไม่ลอก
เยอะมากลูกค้า สกรีนแบบแน่นๆเนี่ย
นี่สกินแบบแน่นมากเลยพี่ดำด้านหลังเมื่อกี้
กิลเด้นอีก
กิลเด้น
นี่กิวเด้น
แล้ว
ค่ะ
ลูกค้า
ทีมกับ ไดกิวเด้นนะ
<laughs> เลือกแล้ว
อะไรกิวเด้นอีก
ไม่ใช่
อ๋อใช่ใช่ ใครรับกระสอบนี้พิมพ์รับได้เลยเด้อลูกค้า
ใช่ค่ะพิมพ์รับมาได้เลยนะคะพิมพ์รับมาได้เลยเดี๋ยวต้องการกระสอบใหม่นะคะพี่แคปหน้าจอทักแชทแจ้งแอดมินได้เลยนะคะกระสอบใหม่มีว่าง
กิลเด้นอีกแล้ว
นี่ไงดูลายสวยมากครับ
แค่ 2ลูกเท่านั้น
สวยว่ะ
เกลเด้นค่ะด้านหลังมีลายไหม
มี หน้าหลังด้วย
โอ้ย
นี่ สวยมาก
สกินแน่นๆเลย
นี่สีชมพูสวยๆ
สวยว่ะ
หรือลูกค้าท่านไหนต้องการให้รีดด้วยนะคะพี่แจ้งได้เลยนะคะค่ารีดกระสอบละ300 บาทนะคะ
300 บาท
มีป้ายติดอยู่เลยนะ
อันนั้นกระดาษอะไรติดอยู่ แกะเอาก็ได้ค่ะมัน
ว้าว
เรียบก็สวยแล้ว
ใช่เรียบดูดีดูแพงนะคะ
ไปได้
เรียบหรูดูแพงแบรนด์หรือเปล่าเรียบหรูแบบนี้กิลเด้นใช่ป่าวะ
กิลเด้น
อาดิดาส อาดิดาส
นี่อาดิดาสลูกค้าตัวนี้
ไปด้านไหน แย่งกันแล้ว
แบนวะ
ต้องได้งานสกินสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
นี่ด้านหลังลูกค้า ใช่ สกรีนเยอะมาก
สกินงานปักสวยมาก
นี่สวยว่ะ
เอาก็
ขาจั๊วหน้าเจ๊ะ
ข้างหลังก็มีสกรีนนะสกรีนข้างหลัง
อืม
เกลเด้น
กิลเด้นนี่
กิลเด้นค่ะ ในแต่ละกระสอบนะแล้วพี่ไปเจอเปิดเจองานพวกแบรนด์พวกขวดอย่างเนี้ยพี่คัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ คัดแยกทำราคาได้เลย หมวกเป็นลายด้วยอะด้านใน เหมือนเป็นลายทหาร
นี่ใช่
เกลเด้น
นี่กิลเด้น
หนึ่งกระสอบมีประมาณกี่ตัวเดี๋ยวนับให้ค่ะพี่ค่ะเพราะว่าหน้ากระสอบแจ้งมาเป็นกิโลนะ
เดี๋ยวนับให้นะพี่ บางตัวก็จะเป็นแบบซิปผ่าหน้านะ
แบบซิปด้วยซิปดีนะลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวปิดให้ดู
ซิปดีค่ะซิปสภาพดีมีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบซิปหน้านะส่วนจำนวนเดี๋ยวนับ้ให้นะคะรี
โว รีวาย
นี
ไวค่ะ
่
เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวจะนับให้นะคะเพราะว่าหน้ากระสอบแจ้งมา 45 กิโลนะคะพี่คะ
รีวายครับลูกค้า นี่
Made in ตุรกีนะ
โอ
นี่
โอ้ส้วยสวยสแตมอยู่ครบ
รีวาย
อยู่ครบเลยนะคะอยู่ครบเลย
เดี๋ยวลูกค้าดู
หนักปึ๊กเลยนะไอ้ตัว
ตัวนี้รีวายนะลูกค้านี่
ใช่พี่อาจจะมีคราบเหลืองนิดนึงนะพี่ทำความสะอาดได้นะคะเพราะงานผ้า
นี่
แค่น้ำก็เอารีวาย
มือสองเป็นธรรมดาเลย พี่อาจจะมีคราบบ้างเล็กน้อยนะคะ
ว้าวนี่
โอ้สีสวยมาก
ซักทำความสะอาดเพิ่มได้เลยพี่
สวยมากลูกค้าสภาพนี่ก็โอเคเลยนะลูกค้า
ซิ่ง
มีเป็นซิปผ่าหน้ามันเป็นนี่มัน
อืม
คือ
โคตรสวยตรงนี้
ของดีมักจะอยู่แบบท้ายๆกระสอบนะ
อันนั้นด้านหลังนี่ด้านหน้า
นับจำนวนดูก่อน
โอ
พี่ดำนับจำนวนก็ได้
้ เดี๋ยวนับให้เลย
สักครู่นะคะเดี๋ยวจะนับจำนวนดูให้ว่ากระสอบนี้จะออกประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ละกระสอบบอกไว้ก่อนเลยว่าจำนวนไม่แน่นอนนะคะพี่ขา ใครอยากได้กระสอบนี้นะคะพิมพ์รับมาได้เลยนะคะพิมพ์รับมาได้เลยนะคะรีวิวเราส่งฟรีให้นะคะ หรือต้องการลูกใหม่ตอนนี้มีว่างแค่2ลูกเท่านั้นนะ
50 50 30 81ตัว
81ตัว
81ตัว80บวกลบอ่ะ
ใช่ จำนวนก็ประมาณ80ตัวบวกลบใช่ไหมอันนี้ได้เท่าไหร่นะ87
81
81รีวิวได้81ตัวนะคะพี่ค่ะใครอยากได้กระสอบรีวิวลูกนี้แจ้งได้เลยนะคะหรือต้องการกระสอบใหม่นะพี่แจ้งได้เลยนะคะ โอเคใครอยากได้กระสอบใหม่ก็แจ้งได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยว
ให้
ขอปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเปิดไลฟ์อันไหนต่อนะคะโอเคป้ายนี้เลยป้ายนี้เลย
ดูป้ายก่อนได้ไหม ใบนี้เลยเด้อลูกค้า ถ้าเฉลี่ยแล้วตกตัวหนึ่งประมาณ40กว่าบาทนะลูกค้านี่
ใช่ค่ะ
สนใจกระสอบใหม่ลูกค้าแคปหน้าจอนี้ทางไอแอดมินได้เลยเด้อนี่
นี่ป้ายนี้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้เราขอตัวปิดไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ